ขณะนี้ผู้คนได้อพยพออกจากเมืองหมดสิ้นแล้ว แมวสองขาวิ่งไล่หนูชักโครกไปตามถนน อี ที เอช ตอนนี้แยกชอปเปอร์เงียบสงัดค่ะ ผู้สื่อข่าววาวเก็บภาพสุดท้ายมาฝากพวกเรา ก่อนจะเกาะกลุ่มคนอพยพหนีออกจากเมืองค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับป้าคนหนึ่งครับ คุณป้าครับ หนูหน้าตาเป็นยังไง
หนูชักโครกมันวิ่งเร็วมันต้องมีขายาวๆ แบบเนี้ย แต่พ่อใหญ่ลิงอะวาดเป็นการ์ตูนไปหน่อย เออ แบบพ่อใหญ่สกายเนี่ยสมจริง
แต่ที่ผมเห็นมันไม่มีขา
เอ้าอย่ามาเถียงผู้ใหญ่สิ
ได้สัญญาณจากกล้องวงจรปิดถนนอินเทลค่ะ แมวสองขาสี่ตัวจัดการหนูชักโครกล้มลงแล้วค่ะ ผู้ชมคะ จากกล้องที่แยกมาเฟีย หนูชักโครกสี่ตัวออกอาละวาด แมวสู้ไม่ได้เหรอเนี่ย พวกนุชชักจะสู่รู้เกินไปแล้วนะ เผากล้องมันให้หมดเมืองเลย ส่งกองกำลังแคทแมนไปที่แยกมาเฟีย ระวังหนูส้วมสองตัวที่มันเฝ้ามองจากดาดฟ้าด้วย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยมาได้สูเข้ามาเลยเข้ามาเลยบักแหลมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อย่านะเอ้ยแกทำน้องฉันตายแน่เอ้ยไอ้หน้าแหลมไอ้เอ้ยไม่มี
ตายไปซะไอ้แหลมเอ้ย
ฮ่าฮ่า อ่อนหัดอ่อนหัดไอ้หนูสิ้นคิด อย่าเพ้อฝันว่าจะปกครองโลกแล้วจับมนุษย์เป็นทาสได้เพ้อเจ้อพวกแกต้องจมอยู่ในถังโถส้วมใต้ฝ่าเท้าของข้าอย่าบังอาจฮ่าฮ่า จบแล้วไอ้หนูโสโครกท่อส้วมไปซะให้หมด อย่าคิดว่าจะยึดครองโลกได้ มนุษย์ต้องเป็นทาสของแมวเท่านั้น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